สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนเต้นเพลง My Stupid Heart Walk Off the Earth นะคะที่เป็นเวอร์ชันของเด็กนะคะ Kid Version คลิปเต้นเพลงนี้ก็อยู่ด้านล่างนะคะ เป็นลิงก์ในคำอธิบายอ่ะไปดูที่ท่าแรกกันก่อนเลยนะคะอ่ะท่าแรกให้เราเอามือวางที่หน้าอกของเราทั้งสองข้างแบบนี้ แล้วก็ทำการ bounce สองครั้ง ย่อสองครั้งนั่นเองนะคะ นับเป็นจังหวะหนึ่ง สองนะคะ จังหวะที่สาม สี่ให้เอามือผายออกด้านข้างแบบนี้ bounce ไปอีกสองครั้งค่ะสาม สี่อันนี้ไม่ยากนะคะ โอเค เดี๋ยวทวนอีกรอบนึงแล้วกันนะคะ เอามือทาบที่หน้าอกนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทีนี้ท่าที่ ห้า หก นะคะ มันจะเป็นท่าที่มีชื่อเรียกว่า bounce groove นะคะ การเหวี่ยงแขนนะคะ เราจะเหวี่ยงแขนพร้อมกับเดินขาขาเราจะเป็นเก้าชิด แล้วก็เก้าชิด พร้อมกับมีแขนนะคะอ่าแขนจะตรงข้ามกับขานะคะ เรียกว่าท่า bounce groove นะคะ ห้า หก ตามด้วย เจ็ด แปด โอเคไหมคะ bounce groove เสร็จแล้วนะคะ ทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ เริ่มจากท่าที่เอามือทาบที่หน้าอกนะคะ หนึ่ง สอง สาม นับ หนึ่ง สอง มือออก สาม สี่ ตามด้วย bounce groove ค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคไหมคะ เซตที่หนึ่งจบไปนะคะ เรียบร้อยไม่ยากนะคะ ต่อไปขึ้นเซตที่สองนะคะ มาต่อกันท่านี้เขาเรียกว่าท่า shamrock นะคะ คือการเอามือมาตรงๆแบบนี้ แล้วก็ตั้งขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ตั้งขึ้น นี่คือในส่วนของแขนและขานะคะ เราจะก้าวขาออกนะคะ มือกับขาจะเป็นข้างเดียวกัน ก้าวออกแล้วก็เอามาชิดนั่นเองนะคะ มีการหมุนตัวด้วยนะ อ่ะทีนี้ทำแขนพร้อมกับขานะคะ นับ หนึ่ง สอง นะคะ หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง นะคะ เห็นไหม มันจะตรงมาอย่างนี้ แล้วก็ขึ้น สอง สาม แล้วก็ขึ้น สี่ นะคะ อันนี้เรียกว่าท่า shamrock นะคะ ต่อด้วยท่าที่ ห้า หก เจ็ด แปดเอามือสองข้างมากากบาทไขว้ออกแบบนี้นะคะ อ่า ไขว้แล้วก็ตีออกแบบนี้นะคะ ในส่วนของขาก็จะยื่นขาออกมาด้านหน้า แตะแล้วก็เอาเข้าไป เอาออกมาด้านหน้าแล้วก็เข้าไปนั่นเองนะคะ ทีนี้มาลองทำขากับมือนะคะ เริ่มที่ขาขวาก่อนนะคะ นับ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคไหมคะ ท่าก็มีแค่นี้นะคะ แล้วก็ท่าสุดท้ายท่าจบ ให้เราก้าวขาขวาฉีกออกไป แล้วก็เอามือมาทาบที่หน้าอกเรานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนลง จบนั่นเองนะคะ เพลงนี้ก็มีแค่นี้ มีแค่สองแปด โอเค เดี๋ยวเรามาทวนตั้งแต่ท่าที่หนึ่งนะคะ อ่ะ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตามด้วยเซตที่สองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามด้วย ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ท่าจบนะคะ ทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ แต่ว่ารอบนี้จะไม่ลดสปีดแล้วนะ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อด้วย ห้า หก เจ็ด แปด ต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จบนั่นเองนะคะ คลิปเต้นเพลงนี้เป็นลิงก์นะคะ อยู่ในคำอธิบายด้านล่าง แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ